Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทย โทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม บริษัทสตาร์แฟลกจำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์สอง สองสี่แปด หกหกเก้าเก้า
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดี ซี Creation และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ อย่าลืมนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iOS ด้วย เข้าไปที่ Play Store ก็ได้หรือ App Store ก็ได้ แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนา พิมพ์เป็นภาษาไทย ยอยักษ์สระอุทอทหาร ทอทงนอหนูสระอา พิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทย เท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้แล้วนะครับ จะได้เอาไว้เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดนะครับ และก็เป็นหนึ่งในขั้นตอนสำคัญในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับทางรายการได้ด้วย เชิญนะครับสำหรับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus แล้วสำหรับงานสัมมนาดีๆ เป็นการคืนกำไรให้กับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านเลยนะครับ นั่นคืองานสัมมนา Cat Talk for Startup and เอส เอ็ม อี ซึ่งจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น สามสิบ อาคาร Cat Tower บางรักถนนเจริญกรุงนะครับ มีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมสัมมนาเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านที่แจ้งความจำนงมาแล้วนะครับ รบกวนไปตรวจสอบด้วยสำหรับรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมในการสัมมนาในครั้งนี้ Cat Talk for Startup and เอส เอ็ม อี จัดโดยบริษัท ดี ซี Creation สนับสนุนโดย Cat Channel ของกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน Iris Cloud by Cat ขอบคุณกาแฟดีโอโร ขอบคุณ Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ ขอบคุณสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยนะครับ ดูประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท วาย ยู ที ซี เอ อาร์ อี วาย โอ ยู ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม นะครับ หรือสามารถตรวจสอบได้ผ่านทางไทม์ไลน์ของทางรายการนะครับ การประกาศรายชื่อก็จะแบ่งเป็น หนึ่งร้อย ท่านแรก ซึ่งถือว่าเป็นตัวจริงนะครับ และก็ลำดับที่ หนึ่งร้อย หนึ่ง เป็นต้นไปก็จะเป็นรายชื่อ Waiting List หรือว่ารายชื่อสำรองนั่นเองนะครับเอาไว้สำหรับถ้าเกิดว่าท่านที่ได้รับสิทธิ์หนึ่งสัปดาห์ล่วงหน้าก่อนจะถึงวันงานถ้าปรากฏว่าเกิดธุระกระทันหันนะครับก็สามารถแจ้งได้เราจะได้เรียนเชิญผู้ที่อยู่ในรายชื่อ Waiting List เข้ามาร่วมสัมมนาแทนนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยที่ให้เกียรตินะครับสนใจในการจัดงานในครั้งนี้และก็ไม่ต้องเสียใจนะครับท่านที่แสดงความจำนงมาแล้วพลาดไปนะครับในครั้งหน้ายังมีโอกาสดีๆมีสัมมนาดีๆอีกหลายงานรออยู่นะครับและย้ำว่างานนี้ไม่รับประเภท walk in หน้างานไม่รับประเภท walk in หน้างานด้วยเหตุผลใดๆทั้งสิ้นนะครับขออนุญาตนะครับฉะนั้นเรียนเชิญไปตรวจสอบรายชื่อกันได้นะครับและช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับต้องขอขอบคุณปตท.สผ.บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับและก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนื่องในโอกาสที่ปตท.สผ.รับรางวัล Corporate Governance Asia Recognition Award The Best of Asia นะครับจากทางนิตยสาร Corporate Governance Asia ซึ่งรางวัลนี้เป็นรางวัลระดับสูงสุดที่มอบให้แก่บริษัทจดทะเบียนที่มีการปฏิบัติตามหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยนิตยสาร Corporate Governance Asia ได้จัดการมอบรางวัลนี้เป็นครั้งที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับปตท.สผ.บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับคุณผู้ฟังครับไทยเลนคารุกตลาดรถเช่าครั้งยิ่งใหญ่สนับสนุนคนไทยเที่ยวเมืองไทยกับโปรโมชั่นแรงแห่งปีไทยเรนคารักคนไทยชวนเที่ยวไทยนะครับเริ่มราคาพิเศษตั้งแต่ยังไม่เข้า low season รองรับทุกฤดูท่องเที่ยว สามสิบ สาขากว่า แปดพัน คันทั่วไทย ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรนคา ดอท คอม นะครับหรือ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 เที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับ ซัสโก้ ซัสโก้ น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับ ซัสโก้ดำเนินธุรกิจจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงมากว่า สามสิบเจ็ด ปี ปัจจุบันมีสถานีบริการทั่วประเทศ สองร้อย กว่าแห่ง ให้บริการทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซ เอ็น จี วี และ แอล พี จี น้ำมันซัสโก้มาจากโรงกลั่นไทยออยล์ซึ่งเป็นโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดของประเทศ ด้วยความเป็นสถานีบริการน้ำมันสายเลือดไทย ที่ให้บริการด้วยมิตรภาพและความจริงใจ ซัสโก้จึงเน้นเรื่องคุณภาพน้ำมันเป็นเรื่องหลัก และยังคงเดินหน้าพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง นี่คือ ซัสโก้ ซัสโก้ น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับ ไปดูกรณีศึกษาของบริษัท INTUCH Holding จำกัดมหาชนนะครับ บริษัทเบอร์ต้นๆของกลุ่ม ไอ ซี ที บ้านเราเลย ผมเชิญท่านผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสำนักนักลงทุนสัมพันธ์ บริษัท INTUCH Holding จำกัดมหาชน คุณทมยันตีคงพูลศิลป์ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณทมยันตีสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยุทธนา
อ้าวปัจจุบันเนี่ย INTUCH มีลูกทั้งหมดกี่คนแต่ละคนทำอะไรอยู่บ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มีลูกหลักๆนะคะ ก็จะเป็นตัว Advanced Info Service หรือ เอ ไอ เอส นะคะที่
ครับ
ก็ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ คนที่สองก็จะเป็นไทยคมนะคะที่เป็นผู้ให้บริการในเรื่องของการเช่าช่องสัญญาณดาวเทียม
อืม ครับ
นะคะ ส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็จะมีเป็นการลงทุนเล็กๆนะคะ บริษัทย่อยๆ ที่เราเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่เป็น Venture Capital
ครับ
นะคะ อันนี้ตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่เจ็ดบริษัท
ครับ
นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเน้นว่าเราสนับสนุนผู้ประกอบการรายใหม่ๆ แล้วก็เขามีไอเดียมีความคิดใหม่ๆ แต่ว่าอาจจะขาดในเรื่องของเงินลงทุน ตรงนี้เนี่ยเราก็จะสนับสนุนในเรื่องของเงินลงทุน
อืม
แล้วก็เราปล่อยให้เขาคิดเอง operate เอง โดยที่เราก็จะไปวางเป็นกรอบให้เพื่อให้อยู่ใน corporate governance ที่ดีนะคะ
ครับ
แล้วก็วิธีการใช้เงินว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยไม่ได้เอาเงินไปซื้อรถ
ครับ อา
สำหรับตัวเองนะ แต่ว่าเงินที่ได้ไปเนี่ยก็จะเอาไปลงทุนใหม่ๆค่ะ
ครับ เอาละครับที่ถามเนี่ยเพื่อจะดูว่าตกลงมีลูกเพิ่มหรือเปล่าตกลงไม่มีนะครับ
อ๋อค่ะ มีลูกอีกรายหนึ่งด้วยนะคะตอนนี้
นะ ครับ ตกลงลูกหรือหลานเนี่ยสำหรับ ซี เอส Log Info จำกัดมหาชนนะครับ
ถ้าเป็น ซี เอส Log Info เนี่ยจะเป็นหลานเนื่องจากว่า
อืม
ซี เอส Log Info เนี่ยจะถือหุ้นประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยไทยคม
อ๋อก็ถือว่าเป็นบริษัทหลาน
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็เท่ากับทาง
ค่ะ
INTUCH เนี่ยมีลูกสองหลานหนึ่งที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ถูกต้องค่ะ
<laughs> ก็แสดงว่าทั้งเครือนี้ก็มีสี่บริษัทนะครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับมี INTUCH มีไทยคมมี
ค่ะ
Advance แล้วก็มีบริษัทหลานก็คือ
ค่ะ
ซี เอส Log Info จำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่าแล้วก็มีธุรกิจอื่นๆที่อยู่นอกตลาดเนี่ยมีหลายอย่างมากแล้วก็ที่น่าจับตามองก็คือธุรกิจที่ส่งเสริมให้เกิดสตาร์ทอัพอย่างเช่น
อือฮึ ค่ะ
Invent เป็นต้นใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะอันนี้คือภาพรวมนะครับของธุรกิจในเครือของทาง
ค่ะ เป็นภาพรวม
INTUCH นะครับ
ใช่ค่ะ
ขอย้อนกลับไปดูผลประกอบการปีห้าแปดที่ผ่านพ้นมาหมาดๆซะหน่อยได้ไหมครับคุณทมยันตีทำได้ตามเป้าไหมตามเป้าทะลุเป้าหรือยังไงครับ
ได้ค่ะ จริงๆก็เป็นไปตามเป้าหมายนะคะ ในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา โดยรายได้เนี่ยก็เติบโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปตามที่เราให้ประมาณการไว้ตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว
อืม
นะคะ โดยเรามีกำไรสุทธิณสิ้นปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะจ่ายเป็นเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นด้วย
อืม
ในส่วนสำหรับของ เอ ไอ เอส เองเนี่ยในส่วนของรายได้เนี่ยก็เติบโตประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในขณะที่กำไรเนี่ยก็เติบโตค่อนข้างเยอะ โดยมีอัตราการเติบโตมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ลูกคนโต
ลูกคนโตค่ะ
<laughs> ครับ
ในส่วนของไทยคมเองเนี่ย ในส่วนของรายได้ก็เติบโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่กำไรสุทธิเนี่ยเกิน สองพัน ล้านบาทแล้ว
อื
นะคะก็ถือว่ามีผลประกอบการที่ดีนะคะสำหรับทั้งกลุ่มค่ะ
มอืมอืม ครับ ต่อไปก็จะเป็นลูกรักต่อไปนะ
ใช่
เพราะปกติเนี่ยลูกรักของ INTUCH ก็คือ Advance นะครับ ที่บอกว่าเป็นลูกรักก็คือส่งรายได้มายังแม่มากที่สุดใช่ไหมครับ
ค่ะจริงๆ ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็จะมีถ้าหากว่าคิดเป็นสัดส่วนของกำไรสุทธิเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเกิน
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
มาจากทาง Advance นะครับ
มาจากทาง Advance ค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็จะมาจากไทยคม
อ่า แล้วทางหลานอย่าง
ค่ะ
ซี เอส Log Info จำกัดมหาชนปีที่แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็มีผลประกอบการที่ดีเช่นเดียวกันนะนะคะ แล้วก็มีการประกาศจ่ายเงินปันผลเช่นเดียวกัน
อ๋อ ครับ
นะคะ แล้วก็เขาก็ยังสามารถเติบโตในธุรกิจ ไอ ซี ที ในเรื่องของ Data Center
ครับ
นะคะ แล้วก็ในเรื่องของธุรกิจ Lease Line
อืม
ก็เนื่องจากว่าทาง ซี เอส Log Info เนี่ยเขาก็จะเน้นธุรกิจที่เป็นกลุ่ม Corporate เพราะฉะนั้นเขาจะมีความแข็งแกร่งในเรื่องนี้มากค่ะ
ครับ นะครับ นี่คือภาพของครอบครัวตัวอย่างนะฮะ
ค่ะ
ครอบครัวของ
ใช่
INTUCH นั่นเองนะครับ
ค่ะ
เอาละครับ มาดูอนาคตกันหน่อย มาดูเทรนด์หรือว่าแนวโน้มนะครับ โดยรวมของ INTUCH แล้วก็ครอบครัวในปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตามแผนเนี่ยจะเดินหน้าไปตรงไหน จะเดินหน้ายังไงบ้างครับ คุณทมยันตีครับ
ค่ะ ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ในส่วนของ
อ่า
Advance เองเนี่ย เราก็ยังเน้นในเรื่องของโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ
ครับ
ธุรกิจ สามจี แล้วก็ สี่จี ซึ่งเราเพิ่งได้ประมูลคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ เข้ามาเมื่อปลายปีที่แล้ว
ครับ
นะคะ ตรงนี้เราก็จะมีการลงทุนแล้วก็ให้บริการในเรื่องของ สี่จี ได้นะคะ แล้วก็เราก็คาดว่าภายในสิ้นปีนี้เนี่ยก็จะมี Network Coverage เนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยปัจจุบันเราเชื่อว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเพียงพอนะคะ ณ สิ้นปี ในปีต่อๆไปเราก็ยังมีการขยายเพิ่มเติมมากขึ้น
ครับ
อีกส่วนหนึ่งของ Advance ที่เราเน้นในปีนี้นะคะ ก็คือธุรกิจ Fixed Broadband
ธุรกิจ Fixed Broadband ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อันนี้มีมีแนวโน้มสดใสไหมปีนี้
เรามองว่าธุรกิจยังคงเติบโตนะคะ คุณยุทธนา เนื่องจากว่าถ้ามองในเรื่องของอัตราการเข้าถึงในประเทศไทยเนี่ย อัตรายังอยู่ค่อนข้างต่ำ คืออยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มใช้การส่งผ่านข้อมูลด้วยความเร็วสูงมากขึ้นนะคะ
อืม
ใช่ไหมคะ ก็มี สามจี มี สี่จี อยู่ที่บ้าน เราก็จะนำเสนอในเรื่องของ Fixed Broadband
ครับ
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการส่วนเสริมกัน
อืม ครับ อันนี้เป็นส่วนของทาง Advance นะครับ
ทาง Advance ค่ะ
แล้วไทยคมล่ะครับ
ในส่วนของไทยคมเองเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยเรามีดาวเทียมอยู่บนวงโคจร สี่ ดวง
ครับ
นะคะ ก็มีไทยคม สี่ ซึ่งเป็นบรอดแบนด์นะคะ เป็นระบบบรอดแบนด์
อ่า
ไทยคม ห้า ไทยคม หก ไทยคม เจ็ด
ครับ
อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นดาวเทียมประเภททั่วไป
อืม
นะคะ ซึ่งณ ปัจจุบันไทยคม เจ็ด เนี่ยข่าวดีก็คือว่าอัตราการใช้งานเนี่ยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
โอ้โห
นะคะ ยังมีดีมานด์อยู่ค่อนข้างเยอะนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ในปีที่ผ่านมาในปี
อ่า ครับ
สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยรายได้ของไทยคมเนี่ยเติบโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้
ครับ
นะคะ ในปีนี้เองเนี่ยภายในกลางปีนี้เนี่ยเราก็คาดว่าเราจะยิงดาวเทียมขึ้นไปอีกดวงนึง ก็คือดาวเทียมไทยคม แปด
อืมครับ
นะคะข่าวดีก็คือว่าณปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้มีการขายล่วงหน้าไปแล้วประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของ capacity ทั้งหมด
อืม
ก็คาดว่าก่อนที่จะยิงเนี่ยก็น่าจะมีอัตราการขายที่เพิ่มขึ้นได้
ยิงไทยคมแปดขึ้นฟ้าเมื่อไหร่ครับเนี่ย
น่าจะประมาณภายในกลางปีนี้ค่ะ
อ่า ภายในกลางปี ห้าเก้า นะครับกลางปีนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เป็นส่วนของไทยคมนะครับ
ใช่ค่ะ
อ้าว แล้วหลานอย่าง ซี เอส Log Info ล่ะครับ ปีนี้จะลุกยังไงบ้างครับเนี่ย
ค่ะ เราก็คงยังเน้นในเรื่องของลูกค้าที่เป็น corporate นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีจุดแข็ง
อืม
เนื่องจากว่าทีมวิศวกรของเราเนี่ยเก่งมากนะคะเรามี
ครับ
after sale service ที่ดี เมื่อลูกค้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเรียกทางทีมงานเราไปเนี่ยเราสามารถแก้ไขให้ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
นะคะ เราก็ยังเน้นในเรื่องของการขายตัว ไอ ดี ซี ด้วยนะคะแล้วก็
ครับ
Cloud Computing ซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่สำหรับคนยุคใหม่อย่างเราใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
อ่า ก็มี Cloud as a Service ในรูปแบบต่างๆด้วยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่รุกเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจนในปีนี้
ใช่ค่ะ
สำหรับซี เอส Log Info จำกัดมหาชนบริษัทหลานของ INTUCH นะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ เราพูดถึงลูกไปแล้ว
ค่ะ
พูดถึงหลานไปแล้วนะครับ
อือฮึ
พูดถึงธุรกิจใหม่ๆของทาง INTUCH กันบ้างได้ไหมครับ คุณธมยันตี
ได้ค่ะด้วยความยินดีเลยค่ะ
เห็นว่ามี มีเริ่มธุรกิจใหม่ๆ ตั้งแต่ช่วงต้นปีนี้ก็เริ่มไปบ้างแล้วหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ จริงๆเราเปิดตัวธุรกิจนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ก็คือธุรกิจทีวีโฮมช้อปปิ้ง
InTouch เนี่ยนะครับ ทำทีวีโฮมช้อปปิ้ง
ใช่ คือเรามีพันธมิตรนะคะที่เก่งก็คือฮุนได
ครับ อืม
ฮุนไดโฮมช้อปปิ้งจากประเทศเกาหลีใต้
ครับ
อันนี้ก็เราได้รับเกียรติเลยแหละว่าเขาเลือกเราที่จะให้เราเป็นพันธมิตรในประเทศไทย
ครับ
ที่จะดำเนินธุรกิจทีวีโฮมช้อปปิ้ง
ครับ
เราก็ได้เปิดตัวเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ได้มีการตั้งบริษัท
อืม
มีการหาสตูดิโอ หา warehouse ต่างๆ set up เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมา
ครับ
ก็ตอนนี้มีอายุประมาณเกือบๆสิบอาทิตย์แล้วเนาะ
อา
<laughs> ก็ response ค่อนข้างดีดีมากเลยแหละ เพราะว่าเราได้ความรู้มาจากทางฮุนไดอะนะคะ
ๆครับ อา
ในเรื่องของการขาย จะต้องวาง strategy ยังไง
ครับ
มีกลยุทธ์ยังไงในการขาย
ผมว่าเขาเชี่ยวชาญนะ ผมดูซีรีส์เกาหลีตั้งนานแล้วอะ ที่เกาหลีก็จะมีเรื่อง
ค่ะ
home shopping ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โฮ นะ นะ เกาหลีเขาเซียนเลยนะด้านนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้มีการออกอากาศนะคะ อยู่บน Satellite ที วี
ครับ
นะคะ บนจาน พี เอส ไอ ช่อง สี่สิบเก้า นะคะ Big โฟร์
อ๋อ
ช่อง สี่สิบ
ครับ
นะคะ ในเรื่องของ ดี ที วี ช่อง สามสิบเจ็ด แล้วก็ตัว
ครับ
เอ เอส Playbox ด้วย
อ่า รุกทางทีวีดาวเทียมเป็นหลักนะครับ
ใช่ใช่ตอนนี้เราออกอากาศบนทีวีดาวเทียม
อ่า
นะคะ ผลตอบรับก็ดีนะคะ
ครับ
ก็มียอดขายเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยเราก็ขายได้ต่อวันนะคะประมาณ
ครับ
หนึ่งล้านบาท
โอ้โห วันละล้านนะฮะ
ใช่ใช่ก็ก็ถือว่า
นะครับก็เป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างดีนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นธุรกิจ home shopping ของทาง
ใช่
INTUCH นะครับ
ค่ะ
เปิดตัวตั้งแต่ปลายปี แต่เริ่มธุรกิจแล้วเนี่ย ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ
ใช่ตั้งแต่วันที่ หก มกราค่ะ
อ่าผ่านทางทีวีดาวเทียมช่องต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ
นอกจาก home shopping แล้ว คุณทมยันตีครับ ตอนนี้เนี่ยภาครัฐของเราก็มีความชัดมากขึ้น ในการจะเน้นเรื่องของระบบ
ค่ะ
e-payment น่ะนะฮะ
ใช่ค่ะ
InTouch เนี่ยรุกมาทางนี้แล้วบ้างหรือยังครับเนี่ย
อันนี้เราพร้อมที่จะสนับสนุนเลยนะคะ เนื่องจากว่ากลุ่มบริษัทเราเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ทำทางด้านของ Infrastructure ใช่ไหมคะเรามีในเรื่องของอุปกรณ์ทางด้านโทรคมนาคมนะคะ
ครับ
แล้วก็เราก็ยังมีตัว MPay นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทลูกของทาง Advance เองซึ่งตรงนี้เราเปิดตัวมาก็หลายปีแล้วนะคะ
อ่า ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะสนับสนุนในเรื่องของ National e-payment
อืม
ของของทางภาครัฐอย่างเต็มที่
ครับ
นะคะ เพราะว่าจะทำให้ในเรื่องของการใช้เงินต่างๆเนี่ยก็จะง่ายมากขึ้น แล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย
มีความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็เป็นการลดการใช้เงินสดลงด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ไม่ต้องถือเงินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้บริการด้วย
อ่า อ่า แล้วก็จะนำไปซึ่งระบบที่อาจจะไม่ต้องใช้เงินสดในที่สุดในอนาคต
ค่ะ ถูกต้องค่ะใช่
ข้างหน้านะฮะ
ใช่ใช่
บางประเทศอย่างสวีเดนก็นำร่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่านโยบายของทางภาครัฐตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยเติบโตขึ้นด้วย
ครับ อ่า
แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่เลย
ครับ อ่า e-payment เนี่ยก็จะลุกผ่านทางบริษัทลูกอย่าง
ค่ะ
MPay ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่า นะครับ เอาละครับ ผ่านไปแล้ว สอง นะครับ Home Shopping ก็แล้ว
ค่ะ
e-payment ไปแล้ว
ค่ะ
อ่า คุณทมยันตีครับ การที่ทาง Advance เนี่ยมีฐานลูกค้ามือถือเนี่ยเห็นว่าเป็นผู้นำของตลาดถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปัจจุบันฐานลูกค้าเท่าไหร่ครับ
ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ เรามีจำนวนผู้ใช้บริการอยู่ สามสิบแปดจุดห้า ล้านราย
สามสิบแปดจุดห้า
ค่ะ
ล้านรายด้วยกันนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ ฐานลูกค้าเยอะขนาดนี้เนี่ย มีแผนจะต่อยอดยังไงอีกได้บ้างครับเนี่ย
ค่ะ <laughs> คือก็ยังมองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสนะคะ เพราะว่าเรามีจำนวนลูกค้าที่เยอะอยู่นะคะ
เออ
เราก็จะศึกษาในเรื่องของพฤติกรรมการใช้บริการ เพื่อที่จะดูว่าเราจะมาต่อยอดหาบริการใหม่ๆที่จะสนับสนุนได้อย่างไร
ครับ
ในอนาคตนะคะ อาจจะมีบริการใหม่ๆที่จะนำเสนอให้กับผู้ใช้บริการเหล่านี้เพื่อจะให้ถูกใจ
ครับ เพราะฉะนั้นมีแน่นอนนะฮะกับการไปต่อยอดนะครับ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับฐานลูกค้าเดิมด้วย
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วก็ตอนณปัจจุบันเนี่ยลักษณะของผู้ใช้บริการเองเนี่ยนอกจากว่าจะใช้บริการที่
นะ นะครับ
Operator เป็นผู้นำเสนอแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีบริการที่เขาอยากจะ create ขึ้นมาเองด้วยใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องศึกษา
ใช่
พฤติกรรมผู้บริโภคให้ชัดเจน เพื่อที่จะได้ต่อยอดโอกาสในการทำธุรกิจได้ในอนาคต
อ่า ครับ ให้สอดคล้องกับยุค สี่จี และก็ยุคของ Digital Lifestyle นะครับ
ใช่ถูกต้อง ใช่ แล้วก็ Fixed Broadband
นะครับ เอาละครับ
ค่ะ
โดยรวมแล้วปีนี้ทั้งปีนะครับ ทาง INTUCH Holding เนี่ย
ค่ะ
ตั้งเป้าการเติบโตของรายได้ คาดหมายตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับเนี่ย
ค่ะ ในส่วนของ INTUCH เองเนี่ยเราคาดการณ์ว่ารายได้นะคะ น่าจะเติบโตอยู่ในที่อัตรา สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ได้
อ่า ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะสอดค่
ใช
ล้องกับการเติบโตของ จี ดี พี ของประเทศ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ในปีนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
จีดี พี สัก สาม นะ
ค่ะ
InTouch บอกว่ารายได้คาดว่าจะเติบโตประมาณสัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าโตมากกว่า จี ดี พี ก็แล้วกัน
ค่ะ
<laughs> เอาละครับ จะฝากอะไรไปยังผู้ถือหุ้น จะฝากอะไรไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ค่ะ คือสำหรับตัวบริษัท InTouch เองนะคะ เรามองในเรื่องของการเติบโตในระยะยาวนะคะ ในเรื่องของการที่จะโตไปด้วยกันกับ จี ดี พี หรือว่าเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของธุรกิจโทรคมนาคมเองเนี่ยเราก็ยังเห็นโอกาสที่จะเติบโตได้อยู่นะคะ ทั้งในเรื่องของโทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือว่าในส่วนของดาวเทียมเอง แล้วก็บริการใหม่ๆ ดังที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็เรายังไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้ แต่ว่าเราก็ยังสรรหาในเรื่องของโอกาสในการลงทุนในธุรกิจต่อไปในอนาคตด้วยว่าจะมีสิ่งใดมาเสริมมาเติมเพื่อที่จะให้ผลประกอบการของบริษัทเนี่ยดีขึ้น
อืม ครับ
เมื่อผลประกอบการดีขึ้น เราก็สามารถที่จะจ่ายภาษีให้กับประเทศได้มากขึ้น
อืม
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราส่งเสริมไปทั้งในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะแล้วก็ตัวประเทศชาติเองด้วยทุก
ครับ
stakeholder
ครับ
นะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของเงินปันผล
อ่า ผู้ผู้ลงทุนก็ฝากถามมาด้วย
นะคะ
บอกถามนักวิเคราะห์เนี่ย
ค่ะ
แทบจะทุกสำนักเลย ก็ฟันธงตรงกันเลยว่า หุ้นของ InTouch ก็ดี Advance ก็ดีเนี่ย จัดเป็นหุ้นประเภทจ่ายปันผลสวย
ค่ะ ใช่ใช่
คำถามก็คือว่าประวัติดีมากเลย แต่แนวโน้มอนาคตข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
ยังจะมีอัตราการจ่ายเงินปันผลที่สวยอย่างต่อเนื่องไหมครับ คุณทมยันตี
ค่ะ <laughs> เราคงยืนยันในเรื่องของนโยบายการจ่ายเงินปันผลเช่นเดิมนะคะ
ครับ
ก็คือเราเรียกว่าเป็น pass through ก็คือว่าเมื่อเราได้รับเงินปันผลจากบริษัทลูกๆมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Advance หรือไทยคมหรือบริษัทอื่นๆเนี่ย เมื่อเราได้เงินปันผลมาเราก็จะหักในเรื่องของค่าใช้จ่ายของบริษัทเล็กน้อย หลังจากนั้นเราก็จะจ่ายคืนให้กับผู้ถือหุ้นทั้งหมด อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการจ่ายเงินปันผลด้วยนโยบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะ
ครับ ยืนยันได้นโยบายจ่ายเงินปันผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ
นะ แต่จ่ายมากจ่ายน้อยก็ขึ้นอยู่กับผลประกอบการด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ อันนี้ถูกต้องเลยค่ะ
แต่ตามนโยบายเขาบอกว่าเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม เหมือนเดิม เรายังเน้นในเรื่องของการที่จะคืนผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นค่ะ
เอาละครับ ชัดเจนมากๆเลยสำหรับแนวโน้มนะครับ แล้วก็เทรนด์ในการเดินหน้าทางธุรกิจต่างๆของ
ค่ะ
INTUCH Holding และก็บริษัทลูกหลานในเครือที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับ คุณทมยันตีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณยุทธนา
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ คุณทมยันตีคงพูลศิลป์ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสำนักนักลงทุนสัมพันธ์ บริษัท INTUCH Holding จำกัดมหาชน ให้เกียรติมาคุยกับเรามาให้ภาพนะครับ การวางแผนการสร้างความเติบโตของธุรกิจ INTUCH ในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งตัวแม่และก็ตัวลูกด้วยนะครับ นี่ก็จะทำให้เห็นภาพของกลุ่มนี้ได้ชัดมากยิ่งขึ้น มีมาฝากกันในช่วงนี้แหละครับ เอาละครับ เราจะพักกันครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุน เพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทย โทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม บริษัทสตาร์แฟลกจำกัด ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ โทร ศูนย์สอง สองสี่แปด หกหกเก้าเก้า